สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข้อคิดจากข้อพระคำนะครับก่อนอื่นพี่น้องครับเราจะมาทบทวนในการท่องนะสารบัญพีด้วยกันก่อนนะครับเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้า พี่น้องครับพระคัมภีร์มีหมด สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อนะเยอะนะครับ แต่เราต้องอ่านให้ครบทุกข้อนะครับและให้ครบทุกคำด้วยทำไมต้องครบทุกคำก็ต้องมีพระคัมภีร์มายืนยันเพื่อชี้แจงพี่น้องก็ในมัทธิวบทที่สี่ข้อที่สี่ มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า และต้องอ่านทุกวันด้วยยืนยันผ่านกิจการบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบเอ็ดลองไปอ่านดูนะครับทุกตอนก็สองทิโมธีบทที่สามข้อที่สิบหก หนุนใจพี่น้องผู้เชื่อใหม่พี่น้องครับการติดตามสื่อนะครับของผมนะฮะทั้งใน YouTube ผ่าน Facebook ทางหรือทาง ไลน์ แล้วแต่ผมหนุนใจเสมอ ที่คริสเตียนทุกคนต้องตื่นเช้าเฝ้าเดี่ยวและใช้เวลาในการภาวนาพระคำพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับเรามาท่องสารบัญพีด้วยกันก่อนนะครับปฐมกาลอพยพเลวีนิติกันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติโยชูวาผู้นิจฉัยนางรูธหนึ่งซามูเอลสองซามูเอลหนึ่งพงศษัตริย์สองพงศษัตริย์หนึ่งพงศาวดารสองพงศาวดารเอสราเนหมีเอสเธอร์โยบเพลงสดุดีสุภาษิตปัญญาจารย์เพลงโซโลมอนอิสยาห์เยเรมีเพลงคร่ำครวญเอเสเคียวดาเนียลโอเชยาโยเอลอาโมสโอบาดีโยนามีคา นาอูมฮาบากุเสฟัญญาฮักไกเสคาริยามาลาคีมัทธิวมาระโกลูกายอห์นกิจการโรมหนึ่งโครินธ์สองโครินธ์คาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีโคโลสีหนึ่งเทสโลนิกาสองเทสโลนิกาหนึ่งทิโมธีสองทิโมธีติตัสฟิเลโมนฮิบรูยากอบหนึ่งเปโตรสองเปโตรหนึ่งยอห์นสองยอห์นสามยอห์นยูดาวิวรณ์ขอบคุณพระเจ้าฝึกท่องในกันพี่น้องครับหวังใจว่าปีนี้พี่น้องทุกท่านที่ติดตามงานผมนะครับท่องได้ทุกคนอาเมนไหมฮะทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณหลานนะฝึกท่องด้วยกัน เอาละครับวันนี้พี่น้องครับเรามาศึกษาพระคำพระเจ้าด้วยกันนะวันนี้ถ้าพี่น้องสังเกตนะที่ผมโพสต์ใน Facebook ใน ไลน์ นะปฏิทินวันนี้นะครับ วันนี้วันที่สิบแปดนะฮะปฏิทินนะครับเดือนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้า ผมโพสต์ข้อคัมภีร์ไว้ด้วย พี่น้องสามารถแชร์นะครับปฏิทินนี้ไปเพื่อนๆไม่เป็นคริสเตียนได้ด้วยถือโอกาสที่จะแบ่งปันพระคำพระเจ้าให้เขาได้อ่านให้เขาได้ใคร่ครวญนะครับอย่างน้อยถ้าเราส่งให้เขาทุกวันอย่างเงี้ยผมมีความคิดว่าการที่ผมทำปฏิทินทุกวัน นะส่งให้เพื่อนๆถ้าเป็นคริสเตียนไม่เป็นคริสเตียนเขาก็สามารถนำปฏิทินนี้ไปใช้ได้ทุกวันไม่พอเขามีโอกาสได้อ่านนะครับข้อความหรือว่าพระคำพระเจ้าบนปฏิทินด้วยพี่น้องครับเราจะให้คนที่ไม่เป็นคริสเตียนมาซื้อคัมภีร์ไปอ่านก็คงจะยากก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมพี่น้อง แต่เขาสามารถที่อ่านวันละข้อได้ใช่ไหมพี่น้องเนี่ยวันนี้ผมส่งไปผมเชื่อว่าเพื่อนทุกคนนะที่ไปเป็นคริสเตียนนะครับก็ก็ต้องอ่าน นะในสิ่งที่ผมโพสต์ไว้พิมพ์ไว้ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบหกข้อที่สิบเก้า ท่านอย่ากระทำให้เสียความยุติธรรมอย่าลำเอียง อย่ารับสินบน เพราะว่าสินบนทำให้ตาของคนมีปัญญามืดมัวไป และกลับคดีของคนชอบธรรมเสียนะพี่น้องมีสามอย่าด้วยกันพี่น้องครับเนี่ยนะครับอย่าลำเอียงอ๋อมีสองอย่าด้วยกันพี่น้องครับอย่าลำเอียงอย่ารับสินบน และต้องมีความยุติธรรมด้วย เอาเป็นว่าพี่น้องครับคริสเตียนก็ต้องดำเนินชีวิตตามเนี่ยหลักคำสอนของพระเจ้า ยึดไว้ให้มั่น ความยุติธรรมต้องเกิดขึ้น เราอย่าให้ใครมาว่าเราไม่ยุติธรรมนะพี่น้อง เราเป็นลูกพระเจ้าพระเจ้าทรงยุติธรรมเสมอ ดังนั้นเราต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งความยุติธรรมและอย่าเข้าข้าง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพี่น้องครับก็ต้องอยู่บนพื้นฐานที่ถูกต้องด้วยไม่ใช่ว่าเอ้ยพี่น้องเราเป็นคริสเตียนเราเข้าข้างฝ่ายนี้ทั้งที่ฝ่ายหนึ่งถูกนะครับแต่เรามาเข้าข้างพี่น้องของเราที่เป็นคริสเตียนไม่ได้พี่น้องครับดังนั้นการที่ใช้เวลาในการนะครับตรึกตรองนี้สำคัญมาก อย่าพวกมากลากไปนะและที่สำคัญคืออย่าเป็นคริสเตียนที่รับสินบนพี่น้อง อย่าเห็นแก่เงิน อย่าเห็นแก่สิ่งของ นะเรารู้ว่าเราเป็นลูกพระเจ้าเรามีพระเจ้าเรามีทุกอย่างครบบริบูรณ์อย่างแน่นอน นะครับระวังเรื่องการทดลอง ระวังเรื่องการทดสอบให้ดีนะครับในสถานการณ์บางสถานการณ์เนี่ยพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น เพื่อที่จะ ทดสอบเรา ลองใจเราก็เป็นไปได้ดังนั้นระวังให้ดีพี่น้องครับ เราเองนะครับอยู่ในการปกป้องอยู่ในการดูแลที่มาจากพระเจ้าอยู่ในการเลี้ยงดูที่มาจากพระเจ้าอยู่ในการจัดเตรียมทุกอย่างที่มาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นอย่าไปนะหลงกลใจที่ล่อลวงเป็นอันขาดนะครับเราต้องอยู่บนพื้นฐานความคิดพระเจ้าดีที่สุดครับ พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะเทความคิดของพระองค์ให้กับเราผมมั่นใจครับว่าถ้าคริสเตียนทุกคนนะครับได้รับการเทความคิดของพระเจ้า และพระเจ้าแจ้งผ่านถ้อยคำพระเจ้าคริสเตียนคนนั้นก็ต้องมีความยุติธรรมคริสเตียนคนนั้นต้องไม่ลำเอียงคริสเตียนคนนั้นจะไม่รับสินบนเป็นอันขาด แน่นอนพี่น้องครับเพราะว่าการรับสินบนทำให้ตาคนมีปัญญามืดมัวไปไหม ชีวิตคริสเตียนที่รับสินบนพี่น้องครับ ก็จบเลยก็เข้าไปสู่ความมืด ไปอยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้าย นะพระคัมภีร์เปรียบเทียบอะไรครับและกลับคดีของคนชอบธรรมเสียนะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยประมาณนั้นพี่น้องครับ ผมกำลังรอคอยนะและเฝ้าติดตาม ข่าวนะครับของคุณคดีแตงโมตอนนี้นะฮะ เราต่างทราบดีว่าคดีนี้มันจบไปนานแล้วนะครับ คุณแตงโมเป็นคริสเตียนแล้วก็ กำลังรื้อคดีกันใหม่ในรูปแบบใหม่กำลังหาหลักฐานกันใหม่เห็นไหมพี่น้องแต่ผมเชื่อครับว่า พระเจ้า ใจทุกอย่างพี่น้องครับเข้าสู่ความยุติธรรมอย่างแน่นอน เพียงแต่เราเองก็อธิษฐานเผื่อนะครับในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเรามั่นใจครับว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเวลานี้นะครับ พระเจ้ากำลังขยายผลนะครับ ให้ทุกคนได้เห็น ให้ทุกคนได้รู้ นะเราเองก็พลอยตื่นเต้นไปด้วยติดตามข่าวไปด้วยแต่อย่าไปใส่อารมณ์กับข่าวนะพี่น้อง เราอธิษฐานเผื่อนะให้หลักฐานทุกอย่างนั้นถูกต้องชัดเจนไม่ลำเอียงเข้า ข้างใดข้างหนึ่งนะไม่มีการรับสินบนอีกนะครับทุกอย่างจะต้องกระจ่างทุกอย่างต้องชัดเจนเป็นไปตามนะหลักฐานที่ถูกต้องนะคนที่ทำผิดต้องได้รับโทษก็เหมือนกันพี่น้องครับ คริสเตียนเองก็เช่นเดียวกันพระคัมภีร์ก็เตือนว่าอะไรครับสิ่งที่เราพูดเนี่ยคำพูดที่ไร้สาระทุกคำเราต้องรับผิดชอบเห็นไหมพี่น้อง และทุกคนต้องรับผิดชอบตามการกระทำแต่ละคนในวันพิพากษาที่จะมาถึงด้วย เห็นไหมพี่น้อง ดังนั้นก็อยากหนุนใจพี่น้องคริสเตียนหลายคนที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับ ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคำตักเตือนที่มาจากพระเจ้า อย่าลืมพี่นะครับกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้ารอบคอบนะครับเราอย่าทำตัวเลื่อยเปื่อยพี่น้องครับไม่สนใจว่ากฎหมายพระเจ้าว่าด้วยเรื่องอะไรบ้างกำหนดอะไรไว้บ้าง ดังนั้นการอ่านการศึกษาพระคำพระเจ้านั้นสำคัญมากก็ขอหนุนใจพี่เลี้ยงนะครับที่ท่านเองจะเป็นแบบอย่างให้กับน้องเลี้ยงด้วย นะครับเพื่อน้องเลี้ยงที่ยำเกรงเชื่อฟังดำเนินชีวิตตามกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้านะครับเอาละครับพี่น้องครับเรามาดูด้วยกันวันนี้ ภาวนาพระคำพระเจ้านะอย่างที่บอกไว้ อ่านพระคัมภีร์หนึ่งข้อนะครับสมมุตินะฮะอย่างเงี้ยมีด้วยกัน ผมผม เป็นพี่เลี้ยง ผมมีน้องเลี้ยงอยู่ในการดูแลผมสักสี่คน นะผมให้ไปเลยพี่น้องครับในแต่ละ สัปดาห์นะครับคนนี้หนึ่งข้อคนนี้หนึ่งข้อครบไปเลยสี่ข้อ ให้เวลาไปพี่น้องครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกัน อาทิตย์หน้า คุณต้องมาแบ่งปันในสิ่งที่คุณได้รับจากพระคัมภีร์ข้อนี้ ไม่พอ คุณต้องอธิษฐานโดยการใช้ นะสิ่งที่ได้รับจากพระคัมภีร์ข้อนี้ด้วย นั่นแปลว่าทุกคนฝึกพร้อมกันหมดเลย นะคนละข้อคนละข้อคนละข้อลองเอาไปทำดูพี่น้องครับผมเชื่อครับเกิดผลแน่นอน ที่ดูพี่น้องครับแค่ข้อเดียวนะฮะและพระคัมภีร์มีกี่ข้อแล้วครับ เมื่อน้องเลี้ยงเราเริ่มเข้าใจแล้ว เริ่มที่จะ เขาเรียกว่าศึกษา เรียนรู้และนำไปปฏิบัติ ยิ่งทำมากข้อขึ้นนะครับหลายข้อขึ้น ต่อต่อไปก็เริ่มชำนาญละพี่น้องครับและสามารถที่จำพระคัมภีร์ได้มากขึ้นด้วย เราจะแบ่งปันนี่ก็ง่ายขึ้นถูกไหมพี่น้องทุกวันนี้ถามว่า มีคริสเตียนสักกี่คนในโบสถ์ ที่สามารถอธิษฐานด้วยตัวเองได้ แบ่งปันพระคำของพระเจ้าได้เห็นไหมพี่น้องค่อนข้างจะน้อยมาก นะครับดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นการเสริมสร้างซึ่งกันและกันนะครับ พี่น้องมาดูด้วยกันนะครับสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้านะตอนนี้ผมมาถึงข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ บรรดาพระโอวาทของพระองค์ประหลาดนัก เพราะฉะนั้นจิตใจของข้าพระองค์จึงรักษาไว้ ประหลาดนักนะครับอาจจะเล็งถึงและอัศจรรย์มันคืนความเข้าใจของเรา แต่ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับที่เรามีโอกาสได้สะสมนะพระดำรัสพระเจ้าไว้ในใจของเราถึงแม้ว่าบางข้อบางตอนยังไม่มีความเข้าใจก็ตามแต่มั่นใจว่า โดยการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์จะสอนเรา ก็เป็นสิ่งที่นึกถึง คำตรัสพระเยซูที่ตรัสกับสาวกจำได้ไหมครับพี่น้อง ว่าพระองค์เมื่อเสด็จกลับไปแล้วจะทูลขอพระผู้ช่วยผู้หนึ่งให้มาอยู่กับเราเล็งถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่กับเราแต่พี่น้องครับสิ่งที่ประการแรกสังเกตไหมครับพระพีบอกแล้วครับ เมื่อพระวิญญาณเสด็จมาเหนือท่านทั้งหลายจะเป็นพยานครับอันผมมั่นใจครับ คนที่มีการทรงถิ่นพระวิญญาณและไม่ดับพระวิญญาณพระเจ้า จะมีหัวใจในการประกาศพระกิตติคุณ นะฮะจะมีหัวใจถึงแม้ประกาศยังไม่เป็น แต่อยากจะประกาศ มีความร้อนรนเรื่องการประกาศก็จะฝึกละ นะจะเริ่มที่จะฝึกฝนในการประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ ฝึกในการอธิษฐานนั้นรับเชื่อ เนี่ยมันเป็นการร้อนรนฝ่ายวิญญาณนะเพื่อชี้เห็นว่าแล้วครับ การลงมาสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้านั้นพี่น้องครับมันจะสะท้อนชีวิตที่บังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณก็เหมือนกันพี่น้องครับ พระคำพระเจ้าหรือพระโอวาทพระเจ้านั้นพี่น้องครับสุดจะอย่างคิดนะวันนี้ผมอธิษฐานว่าข้าแต่พระเจ้าพระบิดา องค์อัศจรรย์ บรรดาพระโอวาทของพระองค์สุดจะอย่างคิดได้ไหมพี่น้อง เป็นเรื่องอัศจรรย์เป็นเรื่องฤทธิ์เดชของพระเจ้า เป็นถ้อยคำที่ล้ำลึกเกินสติปัญญาของมนุษย์เห็นไหมพี่น้องเราไม่สามารถตีความหมายนะข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ข้อนั้นด้วยความคิดของเราเอง เราเลยต้องอธิษฐานขอการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณขยายความรู้ขยายความเข้าใจเพื่อเราสามารถเรียนรู้พระคำพระเจ้าได้นะครับ ขอองค์พระวิญญาณทรงสอนและประทานความเข้าใจไหมพี่น้อง ผมหนุนใจพี่น้องครับถ้าเราไม่ดับพระวิญญาณของพระเจ้าเราประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าขอพระองค์ช่วย นะขอพระองค์ขยายความคิดกับเราจนเราสามารถเรียนรู้และพัฒนาและนำสิ่งที่ได้รับนั้นพี่น้องครับมาใช้ในชีวิตประจำวันไปแบ่งปันไปสอนคนอื่นต่อไปนะครับเพื่อข้าพระองค์จะได้นำมาประยุกต์ใช้ในแต่ละวันพี่น้อง สถานการณ์แต่ละวันตั้งแต่เช้าจรดค่ำเราอาจจะเจอหลากหลายสถานการณ์ อาจจะมีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเรามีพื้นฐานความคิดของพระเจ้า มีความรู้พระเจ้าเราก็สามารถผ่านวิกฤตต่างๆไปได้อย่างแน่นอนครับพี่น้อง ผมมั่นใจนะครับ ดังนั้นการที่พระเจ้าเทความคิดกับเรา ให้ถ้อยคำลงแจ้งกับเรานี่คือประโยชน์นี่คือนี่คือของดีที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าบุคคลที่สนใจในพระเจ้าจะพบของดีสำหรับผมคือ เราได้รับสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าใช่ครับสถานการณ์ดูเหมือนจะยุ่งยากลำบากเหลือเกินถ้ายังแค่ความคิดตัวเองนะครับแต่เมื่อเรานั่งสงบสติอารมณ์อธิษฐานขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้า ผมเชื่อครับผมมีประสบการณ์เมื่อมีโอกาสได้อ่านพระคัมภีร์พระเจ้าก็ตรัสผ่านข้อคัมภีร์นั้นๆนะครับเป็นทางออกให้กับเรานะครับ ทั้งใช้เป็นคำนะฮะทั้งใช้เป็นคำสอนคำตักเตือนและนำมาว่ากล่าวด้วยไหมพี่น้อง เมื่อที่เราอยากจะหนุนใจบางคนก็ใช้ข้อคัมภีร์ อยากจะว่ากล่าวตักเตือนก็ใช้ข้อคัมภีร์ ถูกไหมครับเราสามารถชี้แจงพี่น้องบางคนที่ทำผิดนะครับแต่บอกว่าเรื่องนี้มันขัดต่อกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้า นะข้อนั้นข้อนี้ก็นำมาอธิบายให้ฟังนะครับให้เขาเข้าใจว่าไม่ได้เป็นความคิดหรือคำพูดผมเอง ที่มาดุมาว่ามาเตือนแต่เป็นกฎหมายเป็นกฎเกณฑ์ของพระเจ้านะครับ ขอบรรดาธรรมิชนนะฮะใช้เป็นคำภาวนาเพื่อรักษาใจวิงวอนต่อพระเจ้าที่อยากเห็น กลุ่มธรรมิกชนนะครับก็คือคริสเตียนนั่นเอง ที่จะใช้พระคำพระเจ้าในการรักษาใจคือสะสมพระธรรมพระเจ้าไว้ในใจ รักษาชีวิตชีวิตเริ่มต้นมาจากใจใช่ไหม ตามที่พระองค์ทรงตรัสสั่งไว้พระบิดาเจ้าข้าถูกต้องไหมครับ พระเจ้าตรัสสั่งไว้เราอ่านพระคัมภีร์กันทุกคำอ่านกันทุกวันเราสะสมพระธรรมพระเจ้าไว้ในใจของเราเพื่อเราจะไม่ทำบาปกับพระองค์ไม่พอพี่น้องครับให้เราภาวนาพระคำเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืน ในโยชูวาก็พูดเลยครับอย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างไปจากปากของเจ้าแต่จงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนปฏิบัติตามด้วยพี่น้องครับเห็นไหมฮะ แต่ถ้าคริสเตียนเคารพนะและรักพระเจ้าจริงๆก็ต้องเชื่อฟังเชื่อฟังก็ต้องออกไปเป็นภาคปฏิบัติที่ชัดเจนนะเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้า ข้าพระองค์จึงอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเห็นไหมพี่น้องเนี่ยทำแบบนี้ทุกวัน ลองดูนะครับผู้เชื่อใหม่ ถ้าท่านเองไม่เคยฝึกเรื่องการภาวนาพระคำพระเจ้ามามาเรียนรู้นะกับสิ่งที่ผมแบ่งปันในวันนี้ อ่านหนึ่งข้อคิดใคร่ครวญขอการทรงนำจากพระวิญญาณนะครับและนำสิ่งที่เราได้รับนะครับกลั่นออกมาเป็นคำอธิษฐาน เป็นความรู้ที่เราสามารถที่จะแชร์แบ่งปันผู้อื่นได้ด้วย และทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันสร้างวินัยนะครับไม่ใช่ทำวันเดียวพรุ่งนี้ไม่ทำแล้วนะครับทำทุกวันเหมือนที่ผมทำทุกวันนี้ สร้างวินัยพี่น้องครับเมื่อเรา สามารถที่จะเอาชนะจิตใจตนเองได้และสร้างวินัยได้โอ้พี่น้องครับเราจะเติบโตเร็วมากด้านฝ่ายจิตวิญญาณ น่าเสียดายพี่น้องครับที่คริสเตียนหลายคนไม่สร้างวินัยกับตัวเองเลย และสุดท้ายเป็นคริสเตียนมาหลายปีแต่ยังเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณอ้อแอ้ป้อแป้พี่น้องครับทำอะไรไม่เป็นเลยแบบนั้นผมเชื่อว่าพระเจ้าก็ไม่พอพระทัยนะครับ เหมือนผมก็ผมไม่พอพระทัยเนี่ยเหมือนผมนะครับก็ไม่พอใจเหมือนกันถ้าหากว่า ผมมีน้องเลี้ยง สามสี่ คนพี่น้องครับ ดูแลกันมาตั้งเป็นปีแล้วพี่น้องครับให้นำอธิษฐานก็ไม่ได้ ให้ประกาศก็ไม่กล้า พี่น้องไม่ไหวแบบนี้ถูกไหมนั้นเราอยากเห็นพี่น้องคริสเตียนทุกโบสถ์พี่น้องครับทุกโบสถ์นะเติบโตเข้มแข็ง จากเด็กฝ่ายวิญญาณตั้งแต่วันแรกที่เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ เป็นคนงานที่ใช้การได้เป็นพลชมันศึกนะครับของพระเจ้า อาเมนพี่น้อง กลับมาพบรายการข้อคิดจากข้อพระคำได้ใหม่พี่น้องครับในวันต่อไปครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ